อยู่ประมาณนี้แล้วจ้ะทุกคน นี่ ติ๊กแตนตัวน้อยๆตัวผู้เนาะอันนี้สิเป็นติ๊กแตนตัวผู้จ้าทุกคน ตัวแม่มันสิเยอะกันนี่ ติ๊กแตนตัวแม่ นี่ ตัวนี้มันสิเยอะทุกคน นี่ ตอนนี้ก็มาฮอทนาแล้วจ้ะทุกคน กำลังเกี้ยว นี่จ้า หลายๆตึบ ก็ติ๊กแตนลงไปเลย สวบแล้วจ้า อืม ทักทายสบายดีและสวัสดีพี่น้องหมดทุกคนทุกคนเนาะมื้อนี้ก็มาพบกับช่อง สี ภูไทบ้านนาคือเก่าเนาะทุกคนมื้อนี้ก้อยกสิมา เกี่ยวข้าวจ้าทุกคน เกี่ยวข้าวกลางคืนเนาะทุกคนเนาะเกี่ยวข้าวกลางคืนมื้อนี้สิมาเกี่ยวอยู่หน้าบึงจ้าทุกคน สิเกี่ยวข้าวแล้วก็สิก้านติ๊กแตนไปพร้อมเนาะทุกคนมีฮู้ว่ามันละได้เนาะบ่เนาะ ปะ ตอนนี้เขานักษากับพีก็สิไปเกี่ยวก่อนแล้วเนาะทุกคน ไป ตอนนี้ตะเวนก็กำลัง ตกดินแล้วนะทุกคนมืดแล้วเนาะแต่ก็ยังเห็น ก้อนเมฆสีแดงๆอยู่เนาะทุกคน ไป ติ๊กแตนก็แบบหาการอยู่ต่างกันหน้านี่แหละจ้ะทุกคน ทุกคนนี่จ้า ติ๊กแตนก็จะอยู่ประมาณนี้แหละจ้ะทุกคน นี่ ติ๊กแตนตัวน้อยๆตัวผู้เนาะอันนี้สิเป็นติ๊กแตนตัวผู้จ้าทุกคน ตัวแม่มันสิเยอะกันนี่ นี่จ้าตัวนี้ก็ทุกคน นี่ จะเป็นตัวผู้คือเก่า นี่ตัวนี้ค่ะทุกคน อันนี้สิเป็นติ๊กแตนตัวแม่ นี่ ตัวนี้มันสีเยอะทุกคน นี่ นี่ตัวนี้ก็สิเป็นติ๊กแตนคิว อุ้ย ไปแล้วจ้า มีผู้ไปทั้งเลยแล้วจ้าทุกคน จับบิทัน ยาหกทุกคนเลย ยาหกหก อ่าทุกคนนี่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 
นี่ค่ะ
อุ้ย นี่จ้ะ นี่ก็สิเป็นตัวแม่จ้ะ
อาบเอานี่ค่ะ
นี่
ใส่ชิเลอร์
ตอนนี้ก็มาฮอทนาแล้วจ้ะทุกคน กำลังเกี้ยว นี่จ้า สิเราได้กระแตนสนะสู้
ว้าว
ไม่ได้
ได้นิดนึงสามตัว
อืม นี่อันนี้
ซีเลย สี ซีเลย อืม ตรงนี้ด้วย
นี่จ้าทุกคนตอนนี้ก็ เกี่ยวเข้าไปเกี่ยวเข้ามากอะเดี๋ยวเข้ามากก็เห็นจ้าทุกคน นี่สิเป็นนี่ก็แตนอ่อน ยังอ่อนๆอยู่ทุกคน เน็บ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  นี่ทุกคน เห็นอีกแล้วจ้า สิเป็นตัวเมย์ จับพงเขายังดีเลย
อืม ฮะแล้วพายเอาด้วยถุง
ทันเสย
ตัวเอามืดค่อยๆมืดนะใส่ถุงน้ำในนี้ด้วย เหนียวขยะมัน
นี่จ้าทุกคน นี่ ให้เป็นนะจ๊ะ อืม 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 ตอนนี้เห็นอยู่ป่าเขา แต่วิวมันละ ยังบ่จักอยู่สิเลยละ อยู่ในป่ายข้าวเทาะตัวบางเยอะเติบ
นี่มันกระดองเลย
จับเอาตัวนึงก็เอามาก็ยังตัวเยอะ เอาตัวน้อย
มันมันมัน
อันนี้ก็ตัวน้อยคือเก้า สลัดเนาะมันก็ เด้เห็นละ ก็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  เต็มกำมือเลย ตอนนี้กำลังจากที่ห้าวเกี่ยวเข้า เหิงเติบแล้วนะทุกคนวันนี้เราก็จะไปหาการติกระแตนก่อนเนาะ ไป นี่จ้านี่ก็สิเป็นตั๊กแตนอีโทง ตั๊กแตนทงจ้าเจ้า นี่จ้าอันนี้ก็สิเป็นตั๊กแตน การมาลังเกี่ยวข้าวจ้าทุกคน ได้หลายเติบ
บนทุกอย่างเออน้องภาษีได้เยอะแล้ว มันเป็นไข่เหรอ
ตอนนี้ก็ซิเมอร์ก็จ้าทุกคน แต่ซุ่มที่มา เอาสโมงนะยังมีทันได้เมอร์ทุกคน ยังสองจุ่มพูนะจุ่มผู้อีก ตอนนี้ก็จะซื้อกระเทียมกับจ้าทุกคน เด็ดเด็ดปอกเปลือกเลยเนาะ ซื้อเป็นนม สเกลือ น้ำตาลสักนิด ตอนนี้ก็สิใส่น้ำมันจักหน่อยจ้าทุกคน มันก็สิโทรไปที่มันหอมๆนะทุกคน หลังจากนั้นก็ทอดตั๊กแตนลงไปเลย นี่จ้าทุกคนสีสันจัดจ้านเป็นตาซวบแล้วจ้า อืม นี่จ้าทุกคน อันนี้ก็สิเป็นไฟในหม้อ โคจนไฟในหม้อ อืม
มึงมึงมึงอย่าติ้งอย่าติ้ง
อืม
อืมใช่ใช่
คือเป็นไปเลยปะเนี่ย
มันติดครับ
ขลามต่ำเนี่ยมัน
นี่จ้าพอดีเต็มถ้วย
ไปไหมมาสิ ก้อยว่า เอ๊ะมาเราต้องการหน่อยมาส่งทวนนะ
แกตักทำไมเนี่ย
อืม
นี่สิเป็น ต้มปลาแต่ไม่คืนนะทุกคน
อ้าวแกตักทำไม
ตักไปกินสิ
โอ้ยแอบกูจะได้เลย
ไม่ใช่ตักดิตักไปที่
นี่มีเจ็ดงอสักนิดเนาะมีก็ยืนจังนี้
ป่าของฉัน
มันนี่ก็ไปเกี่ยวข้าวตีนี่ก็
เขาจื้อมันยังลืนย้ายมันเป็นก่อ
นี่จ้า
อันนี้ไปก่ออันเธออันไปไปไปมากคือเฮาจะกระลุก
อันนี้ก็สิเป็น ของกินเมื่อเช้านี้นะทุกคน
หมู ล่ะ
มาจ้าทุกคนกินข้าวเมื่อเช้าจ้า ข้าวโพดตั๊กแตนโซลดา กินเลย อืม
เอาไปทำไม เนาะนะ เกินน้
สี่เลยนะ
ได้น้ำเยอะน้ำห้าว
เออ
น้ำเพิ่มน้ำก็ ทำไมอ่ะ
อย่าไปดิ้นผิวแล้วกินข้าวซะก่อนมันขี้อยู่เท่าใดนะ ไปที่เลยเลย
แต่ว่าเยอะข้าวกินเมิดแล้ว
ได้ปะบงแม่ได้ปะ
ช่วยแล้วจะกินขึ้นสัญญาณมานี้ ปักจะไป จะไปกินจะไปกินข้างโง่ไหม
เอาบงมาได้นะ
ไป
มันไม่เยอะเอาอยู่เนาะ เราต้องไปเร็ว
กินเมื่อแล้ว ไปทำงาน
มาฮอนี้สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะทุกคน ฝากทุกคนเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe ค่อยๆด้วยนะทุกคน พอคอยมีกำลังใจให้คลิปต่อๆไปเนาะพอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย